ก็สวัสดีครับ ผม ติงลี่บิดเดอร์นะครับ เอ่อพอดีมีน้องท่านหนึ่งนะครับ เพิ่น ให้ผมมา รีวิวการใส่เครื่องนะครับ เครื่องอยู่หน้าผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งว่าเป็นเครื่องหยังนะครับ เอ่ออยู่หน้าผมนี่นะครับก็คือเครื่องอัลตราซาวน์นะครับ ตัวนี้จะนำมาใส่ในงานด้านปศุสัตว์นะครับ ตัวนี้ จะ ผมนี่ เครื่องนี้จะใส่มาอยู่ ปีกว่านะครับ ตัวนี้ เพิ่งซื้อมานะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ ราคาก็ บ่สูงมากนักนะครับ จะอยู่ประมาณ กลางๆแต่คุณภาพก็โอเคอยู่นะครับ ตัวนี้ อ๋อลืมไปนะครับ จะอธิบายก่อนนะครับ ตัวเครื่องนี้ ตัวเครื่องเดี๋ยวผมแกะแบตมาเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใด ตัวเครื่องตัวนี้จะเป็น รุ่น โมเดล Sun แปดศูนย์แปด เอฟ นะครับ ตัวเครื่อง อาจจะเป็นรุ่นมันนะครับตัวนี้ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะอยู่ สองพัน แอมป์นะครับ ตัวนี้ใส่นั้นผมตามผมใส่มาจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่หมื่นครับ ใส่เต็มที่จะเบิดตัวนี้ แบต ตัวนี้น้ำหนักรวมๆนี่ตามที่ผมสั่งเบิ่งตัวนี้อยู่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลกรัม ซึ่งก็ถือว่าเหมาะในการใช้งานนะครับ โดยเฉพาะเข้าไปในคอกคอกสัตว์นะครับ จะบ่ จะบ่หนักเกินไปนะครับ ผมใส่รุ่นก่อนๆหน้านั้น จะหนักอยู่ประมาณสองโลกว่านะครับ จะ ถือว่าลำบากในการ พกพานะครับ แต่ความละเอียดจะสูงกว่าตัวนี้นะครับ ผมใส่เครื่องซาวมานี่อยู่ประมาณห้าปีแล้วครับห้าปีถึงหกปีแล้ว ก็ก็ ถือว่าบ่ได้เก่งในเรื่อง การใช้เครื่องอัลตราซาวน์นะครับ แต่ก็พอรู้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ ก็ได้ฝึกอบรมการใช้เครื่องอัลตราซาวน์ จากทางด้านกรมปศุสัตว์นะครับ การอ่านค่าหน้าจอ การรักษา การรักษานี่เราก็ ถ้าบ่ได้ใช้งานแล้วเราควรแกะแบตออกนะครับ แบตนี่ อืม ถ้าเราบ่แกะออกนี่คือตัวระบบเครื่องนี่มันจะทำงานตลอดนะครับ จะให้เรากินแบต เครื่องนี้จะกินแบตนะครับ อาจจะทำให้แบตเสื่อมได้ วิธีการประกอบเครื่องนะครับ ตัว สายหัวสโคป นะครับ ตัวนี้จะเป็น ฟัน ฟันนะครับ เป็นฟัน นี่จะเป็น ลักษณะจะเป็นเดือยอยู่ ต้องใส่ตรงถึงทางครับ อย่า ถ้าใส่บ่บ่ได้ก็อย่าไปฝืนครับ ถ้าเฮ็ดให้แขวแขวมันหักนะครับตัวนี้ เมื่อเข้าได้แล้วเราก็ควรล็อกล็อกนะครับ ล็อกให้มันแน่นเลย เพราะว่าถ้าบ่แน่นมันมันโยกได้มันอาจจะเฮ็ดให้แขวหักได้นะครับ ตัวนี้ ตัวเปิดเครื่องจะอยู่ ด้านข้างฝั่งขวามือนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับสำหรับตัวนี้ผมบ่ได้ค่าสปอนเซอร์ของเครื่องนะครับ เครื่องนี้เครื่องนี้บ่ได้บ่ได้ให้หยังผมนะครับ แต่นี้ผมก็จะรีวิวให้ ให้ท่านท่านที่เพิ่นใช้เครื่องอัลตราซาวน์นะครับ เพราะบางคนเพิ่นได้เครื่องมาแล้วเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นสิใช้งานกันแนวใดนะครับ สำหรับตัวนี้ ความซับซ้อนของเครื่องจะบ่ค่อยหลายนะครับ จะบ่แม่นทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแมนนวลในการกดปุ่มต่างๆนะครับ เปิดเครื่องจะเปิดด้านข้างนะครับ กดเข้าไปข้างเทื่อนึง อืม จะมีเสียงนะครับ จะ คือเครื่องนี้จะพร้อมพร้อมทำงานแล้วนะครับ แล้วเรากดเมนูออกไปเลย ปึ๊บ ออกไปแล้ว ทำอะไรต่อ อืม ถ้า ถ้า ถ้าเปิดเครื่องมาแล้วเราควรเซตค่า ให้ความถี่มันอยู่ระดับ ห้าจุดห้า นะครับ โดยเราจะกด เลขสี่นะครับ สี่ แล้วก็จะมีไฟสีเหลืองอยู่หน้าจอด้านขวามือ ขึ้น ตัวนี้มัน ตัวนี้ค่ากลางมันจะเป็น หกจุดห้า นะครับ เราเลื่อน ให้มันอยู่ดูที่ ห้าจุดห้า นะครับ หน้าจอมันจะมีความชัดเจนขึ้นกว่ากว่ากว่าที่ค่า standard ของเครื่องตั้งไว้นะครับ หลังจากเปิดเครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้เครื่องจะบันทึกอัตโนมัตินะครับ เครื่องตัวนี้จะบ่ จะบ่มี memory card นะครับ จะ เป็นความจำในตัวเครื่องเลยนะครับ เมื่อเปิดเครื่องแล้วปิดเครื่องมันก็จะหายไปเลยนะครับ มันจะทำการ reset เองอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ เมื่อเราเปิดเครื่องตั้งค่าแล้วเราไป ใช้งานนะครับ เมื่อเราล็อกหน้าจอไว้ เมื่อเราเห็นวัตถุที่เราต้องการแล้วเราก็กดกดล็อกหน้าจอไว้นะครับ กดกดตัวตัว feed ข้างบนนะครับ ปิดไว้ ตัวนี้จะล็อกหน้าจอไว้นะครับ จะล็อก ค่าที่เราไป ตรวจตรวจไว้นะครับ มันจะล็อกไว้ เมื่อเราต้องการเล่นย้อนหลังว่า ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับเรากดตัว เอ็ม สองเทื่อนะครับ แล้วจะมี ตัวลูกศรสแลน ด้านด้านด้านนี้นะครับ ด้าน ด้านล่างนี้นะครับ ถ้าแลนนี่หมายถึงว่ามันจะ ตัวเฟรมภาพมันจะมันจะเคลื่อนไหวนะครับ มันจะเป็นภาพภาพนิ่งเคลื่อนไหวเฮ็ดให้เราแนมเบิ่งคือจั่ง เราเบิ่งวิดีโอนะครับ ตัวนี้ นี่แหละครับ ตัวที่ภาพอัลตราซาวด์ที่เพิ่นซาวในการตรวจท้อง อืม ตัวนี้แบตน่าจะเบิดแล้วนี่เพราะผมเพิ่งใช้งานมานะครับบ่ได้ชาร์จอยู่ อ่าโอเคครับ ลาคลิปหน้านะครับ ผมจะแนะนำการใส่เครื่องนี้ ในภาคสนามนะครับ ในตัว งัวนะครับ เดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนนะครับ ว่าลักษณะแต่ละเดือนเนี่ยมันจะแตกต่างกันแบบไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ มาลงใหม่นะครับ ก็สวัสดีนะครับ ครับผม